สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการซื้อซ้ำนะครับของ Indim Inter นะครับหรือใน IDM Platform นะครับโดยใช้ ID Point นะครับอันดับแรกเราต้องล็อกอินเข้ามาที่เว็บหลังบ้านของเราก่อนนะครับแล้วก็กดไปที่เมนูซ้ายมือบนครับเสร็จแล้วกดไปที่ เปิดบิลสินค้าครับแล้วก็เลือกไปที่ซื้อแพ็กเกจรักษายอดนะครับ ก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่รายละเอียดแพ็กเกจนะครับเมื่อเราเลือกได้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ดูรายละเอียดเสร็จแล้วก็กดที่ซื้อแพ็กเกจด้านล่างได้เลยนะครับตรงสีเขียวๆด้านล่างสุดเลยนะซื้อแพ็กเกจ นะครับก็จะเด้งหน้ามาให้เราใส่ข้อมูลการจัดส่งนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการ ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบก็สามารถติ๊กได้นะครับเขาจะให้เราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ใช้นะครับก็ไม่ต้องติ๊กเนาะไม่ติ๊กก็ได้นะครับส่วนใบเสร็จนะครับใครที่อยากได้ก็คือติ๊กได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่อยากได้ใช้โหลดออนไลน์เอาก็ได้ก็คือไม่ต้องติ๊กนะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับก็จะมีให้ กดถัดไปเราเลือกถัดไปครับ เสร็จแล้วเขาจะบอกให้ชำระเงินใช่ไหมให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนก่อน เสร็จแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีช่องทางการชำระเงินอยู่4ช่องทางด้วยกันก็คือบัตรเครดิต QR Code โอนเงินผ่านธนาคารแล้วก็ ID Point นะครับในรอบนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น ID Point เลือกไปที่ ID Point เลย นะฮะเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็กดไปที่ชำระเงินครับ แล้วก็เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ ก็จะสังเกตว่าชำระเงินเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ให้เรากดไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อได้เลย นะครับแล้วก็กดไปที่รูปบวกเพื่อดูรายละเอียดนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับเราไม่ต้องรอการ confirm หรือว่าไม่มี delay เลย ถ้าเราเลือกเป็น ID Point QR Code หรือว่าบัตรเครดิตนะครับสถานะการเงินจะขึ้นเป็นสำเร็จแล้วทันทีเลยนะครับถ้าเป็นสมัครก็ลงผังได้เลยถ้าเป็นซื้อซ้ำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วรอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลยครับสำหรับวิธีการซื้อซ้ำด้วย ID Point ในแพลตฟอร์ม IDM ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ